หลายคนบอกว่าครูอธิบายคาถาสามเก้าสามให้หน่อย รอบนี้ตรงจริงๆ รอบก่อนพิมพ์ผิดนะจ๊ะ สามเก้าสามนะคะ เป็นเทคนิคที่ครูบอกทุกๆคนเลยว่า ใครที่เงินฝืดนะคะ ใครที่หามาได้ไม่พอใช้ หรือชักหน้าไม่ถึงหลัง อยากจะบอกว่าลองใช้พระคาถาเรียกทรัพย์รับเงิน และท่องคาถาให้เงินไหลกองให้ทองไหลมา เงินมาไม่ขาดมือแน่นอนค่ะ สิ่งนี้นะคะเป็นที่สิ่งที่หลายๆคนทำแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ วิธีการก็มีอยู่ว่าให้เรานำเงินที่เรามีนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้ามาเก็บในเซฟ ก่อนที่เราจะเข้าเก็บเข้ากระเป๋าสตางค์ทำมาหาเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเข้านอนแล้วนั่งคุยกับเงิน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน เป็นสูตรลับเลยของคนสำเร็จทั่วโลกเขารู้กัน เราต้องมาความรู้ทำความรู้สึกที่ดีกับเงิน แล้วพูดคุยกับเงินก่อนนะคะ หลายคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน เพราะเรารู้สึกกับเงินไม่ดี เรารู้สึกได้เลยว่าในสิ่งที่เรามีมันน้อย มันเจ็บปวดนะคะ หรือมันไม่เพียงพอ เรานึกถึงแต่ความขาดแคลนตลอดเลย แต่ลืมมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ฉะนั้นตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ ถือออกมา จับเงินแล้วคุยกับเงินขอบคุณเขา แล้วเริ่มท่องนะโมสามจบนะคะ ตามนี้นะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วตามด้วยพระคาถาเรียกทรัพย์รับโชคเก้าจบนะคะนะโมพุทธายะสัมมาอรหัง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 นะคะแล้วตามด้วยพระคาถาเงินล้านสามจบนะคะ ใครที่อ่ะพูดไม่เป็นนะคะ ไม่รู้พระคาถาเงินล้านทำยังไง เดี๋ยวครูติดไว้ให้ตรงนี้เลย แล้วเราอ่านตามนะคะสัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ หลังจากนั้นเราก็นำเงินของเรามาคุยต่อนะคะ ให้เงินไหลกองให้ทองไหลมานะจ๊ะ พี่น้องเงินพี่น้องทองทุกที่ทุกทางตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติและอนาคตชาติ ขอให้ชวนเพื่อนพี่น้องหลั่งไหลมาอยู่ร่วมกัน ในตอนนี้ให้ได้สร้างบุญสร้างบารมี ให้ได้สร้างบุญบารมีอย่างง่ายดายสะดวกสบาย ในตอนนี้ ในปัจจุบันนี้ และในชาตินี้ ขอให้ทุกที่ทุกทางได้เจริญงอกงามเมื่อพบเจอข้าพเจ้า เดินไปที่ใดก็ขอให้ที่นั้นเจริญงอกงาม เงินของข้าพเจ้าไปช่วยผู้คนในที่แห่งใด ก็ขอให้คืนกลับมาเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณ ขอให้เป็นต้นเงินต้นทองที่ยิ่งใหญ่ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็เก็บเงินเก็บทองของเราเข้าเก็บไว้ ไม่ว่าใครจะเก็บเข้าตู้เซฟ ไม่ว่าใครจะเก็บเข้ากระเป๋าสตางค์นะคะ ทำได้เลยนะจ๊ะ เริ่มต้นได้เลย เฮงกว่าย่อมดีกว่าค่ะ